อ้าวรวมหวยงานวัด รวมหวยงานวัด ที่เข้ามาหลายปีแม่นแม่น แม่นแม่นที่เข้ามากันหลายปีติดต่อกันหลายปีแล้วนะฮะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ ห้ามเล่นการพนันสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น วัดแรกนำเสนอโดยวัดโกมุตพุทธรังสี พุทธมณฑลสายสาม งานเริ่มวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ถึง สี่ เมษายน นะฮะ ปกติเขาจะเดือนกุมภาวันเกิดวันเกิดวัดเขาวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด กุมภาประมาณนี้แหละ อืม แต่งานเขาเลื่อนมาเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาถึง สี่ เมษายนก็คือจับได้มามี สองเจ็ด นะฮะ เจ็ดสี่ แต่ตัวที่เด่นจริงๆอ่ะ ชอบตัว สองหก กับ สองเจ็ด อ่า สองหก นี่ก็เด่นมาก มันอาจจะซื้อขึ้นซื้อลงมั่ง ถ้ามันไม่ออก สองเจ็ด เป๊ะ มันก็ต้องเป็น สองหก นะ แล้วก็ เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ นี่อาจจะพลิกไปเป็น เก้าสี่ ก็ได้ เจ็ดบวกสอง เป็น เก้า เก้าสี่ นะฮะ อย่าลืม สองหก สองเจ็ด เจ็ดสี่ เก้าสี่ นี่คือวัดโกมุตนะฮะ โกมุต วัดที่สองคือวัดไร่ขิง วัดไร่ขิง อ่า พระอารามหลวง นะฮะ นมัสการ อ่า หลวงพ่อวัดไร่ขิง ปิดทองนมัสการวัดหลวงพ่อไร่ขิงปีเริ่มวันที่ สาม เมษาถึง สิบเอ็ด เมษายนนะฮะ ก็จับได้มี สามหนึ่ง กับ หนึ่งหนึ่ง อ่า สามหนึ่งกับ หนึ่งหนึ่ง สามบวกหนึ่งเป็นสี่ อาจจะเป็น สี่หนึ่ง ก็ได้นะ อ่า หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง อาจจะเป็น สามสอง ก็ได้นะ อ่า กันไว้ กันไว้ กันสาม ซื้อ สามหนึ่ง สามสอง ไว้ แล้วก็ สี่หนึ่ง ไว้ อ่า สามหนึ่ง สี่หนึ่ง ก็คือเรียงกันมันจะมี สามหนึ่ง สี่หนึ่ง นะ แล้วก็ อ่า สามหนึ่ง กับ สามสอง นั่นแหละ มันจะเรียงกันมาอย่างนี้ สามหนึ่ง สามสอง อ่า อ่า สี่ สี่หนึ่ง สี่สอง สามหนึ่ง สามสอง ประมาณนั้น เอาตัวเด็ดๆมันก็คงไม่น่าจะตรงขนาดนี้นะ แต่กลัวมันจะเบิ้ลถ้าเบิ้ลก็เป็นหนึ่งหนึ่งนี่แหละ ก็สามหนึ่งอ่าแล้วก็ ก็ซื้อสองหกเน้นเน้นย้ำคือสองหกสองเจ็ด นะสองหกสองเจ็ดสามหนึ่ง หนึ่งตัวสองตัวสามตัวนี่คือเด่นเด่นสุดสองหกสองเจ็ด สามหนึ่ง กับสามสองอ่า ตัวรองก็จะเป็นเจ็ดสี่เก้าสี่ อ่าหนึ่งหนึ่ง อ่า สี่หนึ่งสี่สองประมาณนี้ตัวรองเนาะแต่เอาตัวเด่นไว้ก่อนแล้วกัน อย่าไปคิดถึงตัวรองคิดตัวเด่นไว้เลยเนี่ย วันที่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบเจ็ดถึงสี่บางบางคนคิดอาจจะคิดได้เยอะกว่านี้นะแต่ว่ามันก็มันมีอยู่แค่นี้แหละไม่ต้องคิดเยอะ คิดเยอะปวดหัว คิดแค่นี้ก็พออ่าเนี่ยเห็นไหม อ่าอย่าลืมซื้อลอตเตอรี่นะลอตเตอรี่อุดหนุนรัฐบาล ก็สองหกแล้วเออมีอีกอย่างหนึ่งอยากจะบอกว่า งานครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปีการรถไฟแห่งประเทศไทย ครบรอบวันที่ยี่สิบหก มันมันถึงเด่นสุดคือสองหกสองเจ็ด แล้วก็วันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปีก็สองสี่ท่านั้นมันก็มีสิทธิ์ที่จะสามบวกหนึ่งเป็นสี่ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองอาจจะเป็นสี่สองสองสี่ นะฮะตัวกันไว้เนี่ยอย่าลืมไว้ ร้อย ยี่สิบสี่ปีของการรถไฟแห่งประเทศไทยครบรอบวันที่ยี่สิบเจ็ดด้วยอ่าตัวนี้อย่าลืม เผื่อมาเผื่อมากันไว้เผื่อมา อ่าโอเค ตามนี้ตามนี้ นำเสนอโดยหวยต่อเตี้ย ส่วนหวยต่อเตี้ยเนี่ยมีตัวเดียวคือสองหกตัวเดียว หวยต่อเตี้ยคือตัวเดียวนะงวดนี้สองหกตัวเดียว ตัวอื่นค่อยว่ากัน นี่คือตัวเป็นตัวรอง นี่คือโอเคแค่นี้ละครับผม อ่า